ของดีเชียงรายซ่อนอยู่ตรงนี้ เดลต้าพาชิมพามาที่ร้านไก่ทอดในตำนานขายไม่ต่ำกว่า 50 ปี ไก่ทอดแน่งน้อยสาขาในเวียง ร้านนี้เป็นไก่ทอดที่ขายมาถึง 3 รุ่นแล้วนะคะ รุ่นแรกก็จะเป็นคุณยายแน่งน้อยที่ขายในกาดหลวงนะคะ รุ่นที่ 2 ก็จะเป็นคุณพ่อ ที่เห็นทอดอยู่ก็คือคุณพ่อจะเป็นรุ่นที่ 2 นะคะ และตอนนี้มาเป็นรุ่นที่ 3 แล้วค่ะ นอกจากไก่ทอดเขาก็ยังมีหมูทอดด้วยนะคะ เขาจะขายเป็นขีดถ้าหมูกระเทียมก็ราคาขีดละ 50 บาท หมู3ชั้นแล้วก็ขีด 60 บาท บอกเลยค่ะว่าไก่ทอดที่นี่เขามีให้เลือกหลากหลายประเภท เขาจะทอดสดใหม่กันวันต่อวัน ตอนนี้ยังขายเฉพาะช่วงเช้าอยู่นะคะ เขามี plan จะขายช่วงบ่ายด้วย แต่ตอนนี้เจ้าของร้านบอกว่าไม่ไหวจริง ๆจ้า แค่ช่วงเช้าก็ขายดีมากแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีน้ำพริกต่างๆ
นอก
อยู่ที่กระปุกละ 15 บาทนะคะวันนี้เราก็ซื้อทั้งข้าวเหนียวทั้งไก่ทอด
วัน
ทั้งน้ำพริกมากินเลยนะคะ ไก่ทอดแน่งน้อยเนี่ยแทบไม่ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มก็อร่อยเลยสาขานี้เขาจะขายตั้งแต่
สา
6 โมงเช้าถึง 11 นาฬิกา ส่วนสาขาสนามกีฬาเขาก็ยังมีขายอยู่นะคะ พิกัดร้านถนนธนาลัยติด TTB เก่า หรือตรงข้ามข้าวแกงสุโขทัยจ้า